สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นอนุบาลสองนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นบทเรียนทบทวนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ให้นักเรียนได้อ่านแล้วก็ทบทวนบทเรียนการก่อนประเมินพัฒนาการกันนะคะ แนวบทเรียนคณิตศาสตร์นะคะ มีดังนี้นะคะ เด็กๆมาติดตามกันเลยค่ะ เรามาดูขอบเขตเนื้อหาของวิชาคณิตศาสตร์นะคะ มีอยู่สามเรื่องด้วยกันนะคะ ที่เด็กๆจะต้องไปทบทวนกันนะคะหนึ่งนะคะก็คือการนับจำนวนหนึ่งถึงยี่สิบค่ะสองค่ะก็คือการบวกเลขนะคะสามก็คือการลบเลขค่ะสามเรื่องด้วยกันนะคะ ที่เด็กๆจะต้องไปทบทวนก่อนประเมินพัฒนาการกันค่ะ อ่าเข้าสู่ตัวเลขหนึ่งถึงยี่สิบนะคะ เด็กๆดูสิคะ เลขหนึ่งถึงยี่สิบ เดี๋ยวเรามานับพร้อมกันนะคะอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดมีหนึ่งกับหนึ่ง สิบสองมีหนึ่งกับสอง สิบสามมีหนึ่งกับสาม สิบสี่มีหนึ่งกับสี่ สิบห้ามีหนึ่งกับห้า สิบหกมีหนึ่งกับหก สิบเจ็ดมีหนึ่งกับเจ็ด สิบแปดมีหนึ่งกับแปด สิบเก้ามีหนึ่งกับเก้า ยี่สิบมีสองกับศูนย์อ่านี่ก็เป็นตัวเลขนะคะหนึ่งถึงยี่สิบนะคะ ที่คุณครูนำมาอ่าอ่านให้เด็กๆดูนะคะ ให้นักเรียนกลับไปทบทวนนะคะ นับเลขแล้วก็ดูสิคะว่าเลขสิบเอ็ดถึงยี่สิบค่ะ มีสองหลักนะคะ มีเลขอะไรบ้าง อย่างเช่นสิบเอ็ดนะคะ ก็จะมีหนึ่งกับหนึ่งนะคะ ให้เด็กๆกลับไปทบทวนกันนะคะ เรามาเข้าสู่การทบทวนการบวกเลขกันนะคะ การบวกเลขนะคะ ก็คือจะมีจำนวนเพิ่มขึ้นนะคะ คุณครูยกตัวอย่างให้เด็กๆดูสี่ตัวอย่างเด็กๆดูสิคะ ตัวอย่างแรกก็คือสองบวกสามเท่ากับห้า สี่บวกห้าเท่ากับเก้า เจ็ดบวกสามเท่ากับสิบแล้วก็แปดบวกแปดเท่ากับสิบหกนะคะอ่าให้เด็กๆจำเสมอว่าการบวกเลขนะคะ เราเอาสองจำนวนมาบวกกัน เราจะได้ผลลัพธ์ นั้นนะคะ ก็คือเอามาบวกกันก็คือผลลัพธ์ก็คือจะเพิ่มขึ้นนะคะ ให้เด็กๆดูนะคะจำนวนสองจำนวนนะคะอ่าให้เด็กๆกลับไปทบทวนกันนะคะ จะได้ทำแบบประเมินพัฒนาการได้อย่างถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการลบเลขกันนะคะ การลบเลขนะคะจำนวนก็จะลดลงนะคะอ่าเรามาดูสองจำนวนเอามาลบด้วยกันผลลัพธ์คือเท่าไหร่นะคะ คุณครูยกตัวอย่างให้เด็กๆดูสี่ตัวอย่างด้วยกัน อย่างเช่นสองลบหนึ่งเท่ากับหนึ่ หนึ่ง เก้าลบสามเท่ากับหก เจ็ดลบสามเท่ากับสี่ แล้วก็แปดลบหนึ่งเท่ากับเจ็ดนะคะ ให้เด็กๆจำเสมอว่าการลบเลขนะคะจำนวนก็จะลดลงนะคะ ให้เด็กๆมาทบทวนดูนะคะ การลบกับการบวกไม่เหมือนกันนะคะ การบวกก็คือจำนวนจะเพิ่มขึ้น การลบนะคะ ก็คือจำนวนจะลดลงนะคะ เด็กๆลองทบทวนลบเลขดูนะคะ อ่านี่ก็เป็นนะคะการทบทวนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ มีการนับเลขหนึ่งถึงยี่สิบนะคะ มีการทบทวนการบวกเลขนะคะ แล้วก็การลบเลขนะคะ ให้เด็กๆนะคะ กลับไปทบทวนบทเรียนที่คุณครูได้ เสนอในคลิปนี้นะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการประเมินพัฒนาการอย่างถูกต้องของเด็กๆนะคะวันนี้คุณครูแพรและคุณครูจอร์จนะคะก็ขอจบคลิปการทบทวนไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอให้เด็กๆกลับไปทบทวนแล้วก็โชคดีในการทำประเมินพัฒนาการนะคะ สวัสดีค่ะ